สวัสดีครับทุกคนใน ค่ำคืนนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเป็นศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกันหน่อยนะครับว่าคืนนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับก็มันเป็นช่วงที่ฟุตบอลลีกใหญ่ๆของยุโรปเนี่ยยังปิดซีซั่นอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าหลังจากนี้ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยกลางเดือนหลังเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะมีพวกแมตช์อุ่นเครื่องอะไรออกมาให้ได้ติดตามกันบ้างละเพราะว่าแต่ละทีมก็เริ่มเรียกนักฟุตบอลกลับมาเข้าแคมป์แล้วนะครับ ส่วนใน รายการแข่งขันเนี่ยเอาจริงๆก็ยังมีรายการที่น่าสนใจอย่าง คอนคาเคฟโกลคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเล่นกันที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีโปรแกรมแข่งขันเหมือนกันนะครับปีนี้เป็นเป็นปีที่มีศึกชิงแชมป์ทวีปเยอะเหมือนกันนะยูโรโคปาอเมริกาจบไปละสองรายการแล้วก็นี่เป็นของโซนคอนคาเคฟนะครับในศึกโกคัพด้วยนะครับอ่ะก็สนใจก็ตามลุ้นตามเชียร์ได้นะครับอย่าง วันนี้ตามโปรแกรมนะครับจะมีสองคู่แต่ว่าจะเล่นก็คือช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ กัวเดรูปเจอกับจาเมกาแล้วก็ซูรินาเมเจอกับคอสตาริกาตอน เจ็ดโมงครึ่งเลือกลุ้นเลือกเชียร์ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ อาหรับ คอนแทรคเตอร์เจอกับ พีระมิด เอฟ ซี เฮ้ยชอบชื่อนี้จังเลย <laughs> ทีมพีระมิด เอฟ ซี นะครับโอ้เหนือกว่าเขาอยู่ครึ่งควบลูกด้วยแล้วก็มีฟุตบอลอุรุกวัย พรีเมราดิวิชั่นด้วยนะครับฟุตบอลโรมาเนียนะก็มีให้ได้เลือกลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปแถบบราซิลก็มีครับฟุตบอลลีกเอ่อซีรีส์บีนะครับเป็นลีกรองของบราซิลฟุตบอลไอซ์แลนด์ฟุตบอลถ้วยของคาซัคสถานฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคเน่นนะครับก็มีเหมือนกันหนึ่งคู่นะครับช่วงสี่ทุ่มครึ่ง เอ่อตูคูเจอกับคอนโดคอนโครานะครับฟุตบอลโครเอเชียฟุตบอลโคลอมเบียอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีเดนมาร์กซูเปอร์ลีกด้วยหนึ่งคู่นะครับ เอ่อฟุตบอลฟินแลนด์เอาจริงๆฟุตบอลแบบลีกรองๆอ่ะมีให้เลือกลุ้นเยอะนะค่ำคืนวันศุกร์ทุกคนดูนี่ครับโปรแกรมเพียบเลยนะครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะฮะแล้วก็ลากยาวไปถึงช่วงเช้าเลยนะครับอ่ะก็ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันสนุกนะคืนนี้นะครับคืนวันศุกร์ไม่เหงาแน่นอนนะครับอ่ะส่วนคู่ทีเด็ดบวกสิบที่ผมจะนำมาฝากทุกคนนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นนี่ฮะเกมคู่นี้ครับทุกคนในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับระหว่าง มิดทิลแลนด์เจอกับโอเดนเซ่นะครับสองทีมในศึกฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนะครับเตะตอนเที่ยงคืนตรงเลยนะครับคืนนี้แหละนะครับได้ลุ้นกันนะครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาทุกคนดูครับเป็นมิดทิลแลนด์นะครับที่เหนือกว่าอยู่หนึ่งลูกเลยอันนี้บังคับมีเม็ดที่สองนะครับบังคับต้องยิงสองประตูแต่ rate จ่ายจ่ายดีครับเนี่ยครับจ่ายเต็มนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยถ้าเสียเสียเก้าสิบหกแค่นั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งโอเดนเซ่เนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับทุกคนอ่ะเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะครับจะบอลต่อหรือบอลรอง แล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับก็คือมิดทิลแลนด์ต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดหก แล้วก็เรทที่มิดทิลแลนด์ต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับจ่ายเต็มเหมือนกันนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดหกเก้า ตัวแดงครับจ่ายเต็มนะครับแต่เสียเสียหกสิบเก้านะสมมติคุณเชียร์หนึ่งร้อยอันนี้ ยืนยืนพื้นตัวที่หนึ่งร้อยนะเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยถ้าเสียเสียหกสิบเก้าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ายอดเล่นแต่ละคนก็คงจะไม่เท่ากันนะเนาะ แล้วก็มาที่เรท สกอร์ยิงมากยิงน้อยกันหน่อยแล้วกันนะครับมีเปิดโอเวอร์ไว้ที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามแล้วก็มีสองลูกครึ่งนะแล้วก็มีสามลูกนะครับอย่างเรทสองลูกครึ่งควบสามกับสามลูกเนี่ยจ่ายเต็มเลยนะครับส่วนสองลูกครึ่งเนี่ยเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อันนี้ผมพูดเฉพาะเรทยิงเยอะนะอ่าถ้าใครจะเชียร์ยิงน้อยก็เชียร์ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ชอบนะฮะ แล้วก็เชียร์มิดทิลแลนด์ชนะเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดห้าแปด นี่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เชียร์โอเดนเซ่จ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนมุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสกอร์ผลการแข่งขันจบเลขคี่เลขคู่นะจบเลขคี่เนี่ยจ่ายเต็มจบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ อ่ะนี่คือเก้าสิบนาทีทุกคนแล้วก็มันจะมีสี่สิบห้านาทีด้วยนะครับเปิดให้มิดทิลแลนด์เนี่ยต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งหรือว่าต่อปอนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็เรทที่มิดทิลแลนด์ต่อครึ่งลูกอันนี้บังคับต้องชนะนะครึ่งแรกจ่ายเต็มครับจ่ายเต็มนะครับเรทจ่ายจ่ายเต็มจ่ายดีเลยแหละนะแล้วก็ลุ้นกันนะครับว่าจะจะยังไงนะครับอ่ะถ้าใครจะเชียร์มิดทิลแลนด์เนี่ยถ้าถามผมนะเนี่ยอาจอาจจะถ้ามั่นใจนะอาจจะเชียร์เนี่ยเรทครึ่งลูกในครึ่งแรกไปก่อนแล้วก็ไปใส่หนึ่งลูกเต็มเกมผมว่า มันอาจจะได้สองต่อก็ได้ แต่ฟุตบอลนะทุกคนมันก็ลูกกลมๆนะ <laughs> มีโอกาสได้สองต่อมันก็มีโอกาสเสียสองต่อเหมือนกันนะเนาะอ่ะแล้วก็สกอร์สูงต่ำครึ่งแรกมีหนึ่งประตูกับหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะมีอยู่สองเรทนะครับสกอร์สูงนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทจ่ายแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเชียร์มิดทิลแลนด์ชนะครึ่งแรกนะครับจ่าย สองจุดสองเจ็ด เชียร์โอเดนเซ่จ่าย สี่จุดสี่ศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองเก้า นะนี่คือเรทที่เปิดให้กับทุกคนได้ลุ้นกันสำหรับคู่นี้ครับเกมเดนมาร์กซูเปอร์ลีกมิดทิลแลนด์กับโอเดนเซ่ แล้วก็คู่นี้เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงก็แล้วกันนะผลงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันคือเหมือนอันนี้มันเป็นเกมเปิดฤดูกาลนะ นะครับมันก็อาจจะแบบ ชี้วัดอะไรไม่ได้มากนะในช่วงก่อนหน้านี้แล้วสถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าการเตรียมทีมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันคงโดนผลกระทบแหละนะครับแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่สโมสรนะครับเขาจะรับมือแบบไหนนะ ก็นี่ครับอันนี้เป็นผลงานภาพรวมนะห้าเกมหลังสุดมียกเลิกไปเกมหนึ่งแล้วก็มี ชนะสามเกมนะครับมิดทิลแลนด์แล้วก็มีแพ้หนึ่งเกมนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบแมตช์อุ่นเครื่องนะ เออนะครับแล้วก็ เออ ส่วนฝั่งของโอเดนเซ่เนี่ยนะครับพวกเขา ผลงานค่อนข้างใช้ได้นะครับผลงานค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะ เอาจริงๆภาพรวมนะในห้าเกมไม่แพ้ใครนะในห้าเกมหลังไม่แพ้ใครนะครับอ่ะแต่ว่าผมว่าไอ้พวกสถิติพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ ชี้วัดอะไรได้นะครับดูจากเรทดีกว่าทุกคนเรทเนี่ยเปิดให้มิดทิลแลนด์เนี่ยเหนือกว่าอยู่ลูกหนึ่งเลยซึ่งค่อนข้างชัดเจนว่ามิดทิลแลนด์เนี่ย ดูดีกว่าโอเดนเซ่ค่อนข้างเยอะนะครับเรทเปิดออกมาบังคับมีสองประตูผมผมยังชอบไปที่บอลต่อ สำหรับคู่นี้นะครับยังชอบไปที่มิดทิลแลนด์แล้วคิดว่าหนึ่งประตู ทำได้นะครับแล้วก็มาลุ้นเม็ดสองกันซึ่งผมก็มองว่ามันยังน่าตามไปที่เลทหนึ่งประตูมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยๆชนะหนึ่งประตูคุณก็อาจจะเชียร์ฟรีถูกไหมครับแต่ถ้ามีเม็ดสองคุณได้เต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบสำหรับผมในค่ำคืนนี้เกมเดนมาร์กซูเปอร์ลีกให้เลือกเชียร์มิดทิลแลนด์ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ